สวัสดีจ้า ยายจื้นลำเพลิน Official จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้อัน น้องนุ่งผู้เป็นสอหอหรือว่ารุ่นนั่นแหละ อยากจะมืดเนี่ยนะพี่น้องมากคำ สวัสดีครับแม่ อ่าพอดีเพิ่นก็เลย อยากมาถามข่าวถามข่าวอีพ่อแอม อยู่แบบมืดๆไปสักก่อนพี่น้องขอโทษขออภัยจักหน่อยไฟก็มา
ยาย
จ้าจ้า
อันเห็นเขาเอิ้นเจ้าตัว
ว่าว่าจังไหน
นั่นอยู่รอมองล่างถ้วยนั่น
เขาเอิ้นว่าจังไหน
เจื้อนพะนะ
เอิ้นว่าจังเกาะ
เจื้อน เจื้อนเจื้อนเจื้อนวางสิล่ะ
ชื่นแบบไหน
เจื้อนเจื้อน
<laughs> โอ้ยอยากสิว่าจังไหน
บ่มันจืนบ่มันจืน
เออ มามามาตะเวนอยู่ดอกเนาะแต่ว่าแต่ว่าตะเวนมันตกตะเวนมันตกดินก้อนเฮา
มาแต่เว้นอยู่แต่ว่ามันหังค
นั่น เพิ่นก็ว่า มาตะเวนอยู่แต่ว่ามันหังคำมาสั่นใช่ล่ะ พ่อแหลมดิ พ่อแหลมดิ
ำห่วย
เห็นแต่มอง
เว้ยเว้ยเพิ่นเพิ่นปิดเปิดบ้านแล้วเคาะประตูบ้านไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปขวาบังดู
ไปเลยดิ มันจะส่งเสียงกันไปเลยไกลไปเลย
โอ้บ่เห็นแม่ นี่ละมองอยู่มองเศร้าไม่ใช่แหลมเพิ่นไปอาบน้ำบ่คือไปไส โอ้เป็นจังซั่นตัว อืม <laughs> ไปหามากระเบา เออนี่ละมองอยู่มองเศร้าเล่า เนี่ย เข้ากระนึงไว้ <coughs> เรียบร้อยแล้วแนวอยู่แนวกิน ก็เตรียมพร้อมเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อพี่เพื่อน้องทั้งวงทีมงาน มาหอดคำพี่น้องกำลัง กำลังเฮ็ดเวที เอาสนเดอร์สนเดอร์ คันบ่เห็นกันก็กลับบ้านเนาะเออคันเห็นกันจังมาแวเด้อขอบคุณหลายๆจ้า นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอัน เดี๋ยวสิบอกคนพิมพ์ดอกบานนี่เพราะว่าเขาบอกว่าเพราะว่าขอที่อยู่พร้อมเบอร์โทรเขาเจ้าก็เขียนแล้วก็เขาเจ้าทายส่งมานะ
แมนอยู่พ่อ แมนไม่ถ้าเกิดว่าเขียนแล้วทายส่งมานี่เรานี่ได้สิลืมเราสิลืมพิมพ์มันจะต้องพิมพ์ก่อนแล้วจึงได้ส่งไงพ่อ
อืม อืมอืมอืมเดี๋ยวสิบอกรายละเอียดพอดีแค่นึง
แมนอยู่ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า ต้องรอเวลา ได้ยังกินทางเนี่ย
แกงเห็ด
แกงเห็ดบ่
แกงเห็ดไปมาตะบ้านแม่พ่อมึงไปแว่บ้าน
โอ้ มีจุน
อ่ะสวัสดีครับพี่มอด
สวัสดีจ้ายายแหลม
เข้าขากันคักเนาะนี่เนาะ เข้าขา
มันเคยอยู่น้ำกันมันบ่ได้ยากเลยเดี๋ยว อันไม่ใช่จื้นก็ได้อยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้กิน น้ำก็บ่ทันอาบ
กินเขาจะก็ได้ไปตัว
อัน น้องสองหออยู่เมืองอุบลเอาลาบลาบไก่กับต้มไก่มาให้
โอ้แต่แซ่บแต่ว่า
ง่ายที่ล่ะแต่ว่ามืดจะเหรอ เออ
มันมืดไฟบ้านมาก
จังว่านี่แล้ว
รอไฟมากมันจะกี่แซ่บ
เนี่ยเอาไปวางไว้ล่างนั่นพระเจ้ามาให้บางนึงน้องพามาหาอีพ่อแหลมมา
กินเบิดหรอบ่
ซ้ำลูกหักจังว่าก็สิย่างไปเบิ่งอยู่ ฮะอ่ะแล้วก็ได้ก็เอาตัว สุขีมันเสมอมันเครือเก่าเครือใหม่มาบ่ได้เขาไถคนปลูกยางกินบางหยังล่ะ
ผู้ใด เชี่ยหยังอีก
กินบางหยังเนี่ย
นี่ผักม่วงง่าย
บักม่วงคือเป็นสีเขียวบักมะม่วงนี่มันต้องเป็นสีม่วงเด้ อันน้องมาจากอัน อุบลค่ายทหาร
อ่า อืม
เพิ่นเอาลาบไก่กับต้มไก่มาสู่กิน
อืมเพื่อ
กินเข้าไปกินเข้าไป
เดี๋ยวฟัง
ซ้ำซ้ำซ้ำน้องนั่นละ ซ้ำน้องนั่นละ
กิน
อืมกินน้ำทาง
ได้กินยันอ้วนมึกสด
อืมแล้วเมื่อคืนได้ยินข่าวว่าท้องเสีย
นี่ แมนมันเลยต้องซ้ำนี่
ผมบอกแล้วผมไปนั่งลงผมถือกินเลย
ซ้ำซ้ำซ้ำ
อันนั้นกินมาขึ้นนี่
อ่า
เอออันปูนั่นน่ะพอดี ผมไปนั่งเอ้าคือเป็นกินทั้งสี่น่ะ ปูนั่นแหละตัวที่ให้เฮาท้องเสียผมเศร้ากินมาตั้งแต่ตอนแมนตอนผมลงพัทยา งานงานปลาเกลือ
อ่า
บานี้เขาเจ้าเลี้ยงอาหารทะเล เด็กน้อย เด็กน้อยท้องเสียเบิดขึ้นเมื่อนั้น
อืม
นั่นแหละผมก็เลยย่านอาหารทะเลมาแต่พุ่นล่ะใครมีกินมันสิต้องต้องดังผมหมดว่ะใครบ่มีกินนี่มันสิบ่บ่ถือกินเลย
สรุปแล้วต่อไป
ไปส่งของเบิดมือมือนี่
ครับ
ไปส่งเบิดมืออยู่เมืองอุบลเอารถบัสเอารถทั่วไปส่งเห็นเมืองที่ละ
โอ้
เสด็จถึงใจว่าจะว่า
เสด็จถึงใจอัน
กำไรบ่เกียงเนาะ
วังแรกนั่นเขาเจ้าการ สร้างอีกกองหนึ่งทั้งขอนแก่นล่ะทั้งน้ำยายจืนนี่ล่ะ
โอ้ ว่า
แล้วการ เออเราซื้อว่าจะได้จำบ่ได้แต่ว่าเราเราเคยเบิ่งเราเคยเบิ่ง <coughs> สาวน้อยเราดีใจว่ายายจืนมาอยู่กับสาวน้อย
อ
เราอืยากเห็นผลงานอยู่ทั้งเวทีเดี๋ยวนี้เราติดธุระอยากมาเบิ่งคนสารคามเมื่อคืนมาบ่ได้
ม อ่า อ่า
บัดนี้ เป็นกำลังแรงใจให้ยายจืนสองร้อย
โอ
โอ้้
มือเนี่ย
อืม
ดีใจปะ
ดีใจจนเนาะหุ่มๆอยู่นี่
อืมห้องห้อง
ว่าจะไป ว่าจะไปอาบน้ำน้ำก็บ่ไหล
ห่วย
ก็เลยสิว่าสิมาเอาน้ำทางละสิบบาทที่เพิ่นเจ้าภาพเอามาให้อยู่ให้กิน
อืม
ในช่วงตอนไฟดับ ก็เลยว่าสิ
โต เออดูได้แล้ว
อ่ะคือว่าเฮา ซอยเจ้าของเนาะ
มาลุงข่อยโทรหาย่ำข่อยกินตำปูเจ้าจะว่าข่อยเอิ้นเจ้าไปหยังได้
อย่าเอื้อนไปเก็บทองบ่
บ่แม่นเอิ้นไปเบิ่งพิสูจน์กินเจ้ากินเจ้าเก่งไหม
โอ้เออแม่นแม่นแม่นอีหลีดิ
เอากับเจ้าตัวใครบ่จะไปกินได้ไปยังนี่เลย
เดี๋ยวบางคนเนี่ยกล้องก็ได้เออว่าแต่มีเหลี่ยมนี่กู
อืมโอ้ติ มันเบามือมันก็อ่อนลงเนาะพญาลี
ข่อยสิให้เจ้าไปถือกินปู
แม่นี่ลีจีว่า
คัน ว่า
ว่าสิว่ากินเนื้ออีก
เอาผมสิกินอยู่จะกินกินคลิปสุดท้าย
เออ
เฮ็ดคลิปอยู่
มีคลิปสุดท้ายคลิปสุดท้ายแบบว่า
คลิปปิดแหมปิดตำนานแหม
ปิดตำนานเนื้อสด
ที่บ่กินดิบแมนแมน
ปิดตำปิดตำนาน
ปิดตำนาน
เฮ้ยซอยจุ
ซอยจุพอยีลี่
ปิดตำนานซอยจุพยาลี
อ่า
เปลี่ยนไปได้ บอดผมอยากบอกอยู่
อ่า
งัว หรือเนื้อสดชูมือเนี่ย มันใช้ยาหลาย
นี่ล่ะ
ว้ายก็สิใส่แล้วเนาะ
คือแนวล่ะ
ผมก็เลยอยากผมก็เลย
ตัวแนวพักหน้าอ่างหยาวนี่
ผมก็เลยผมก็เลยอยาก
ตัวมือสารพิษมันหลาย
ครับผมก็เลยอยากบอกว่า
บ่อยากกินดิบ
ใช้เฮาเศร้ากินซะ
นี่แหละครับพระเจ้าก็เห็นน้ำบ่เห็นน้ำ
ถึงว่ามันเฮ็ดดีเขาก็เฮ็ดได้แต่ว่าเขาเอาไปขัว
อ่า
เอาไปขัวหรือเฮ็ดเอาเอาไปย่างให้มันสุกแล้วเขาจังมา
ที่แรก ที่แรกข่อยว่าสิบ่กินเลยได้ว่าสิโซ่ไปเลยโดยที่ว่าบ่ปิดดิ
จ้า จ้า
อ่าอ่าอ่า
บาดนี้มันมีพอดีก็มี
แล้วแล้ว
คิดว่าพ่อเนาะคิดว่าพ่อ
คน ที่บ่พอเลยดิแต่ว่าบาดนี้มันมันมีคนมีพระคุณกับข่อย
แล้ว
โอนเงินมาให้ข่อยกิน
อืม
ห้าพัน กิน
มัน
สุดยอดปะ
ปิดตำนานซื่อๆนี่
ครับ
โอนขึ้นมาหาบ้าน
ปิดตำนาน
เออปิดตำนาน
อืม
ปิดตำนานเดี๋ยว
คือให้เฮ็ดคลิปว่ากินให้เมืองซื้อ
ให้กินในเบิ่งซื่อๆนี่
ว่ากินให้เมืองซื้อ
อืม
ตั้งแต่ก่อนนี่นี่กะสีหาพันซื้อเฮ็ดให้กินซื้อนี่
ครับ
เออ
บัดนี้คือว่าท่านสิเศร้าซื้อ
เออ
คือสิเศร้าซื้อ
ครับ
เออ
ต้องเฮ็ดคลิป ปิด
ปิดตำนาน
เพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่เจ้าคนรู้จักเจ้าทั่วโลกทั่วประเทศก็ย้อนก็ย้อนคิดกินซอยจุ
อืม นั่น
แต่ว่าเจ้าสิเศร้าไปเลยก็บ่แม่นเจ้ามาเฮ็ดซะ
จ้ะ
เฮ็ดล่าไว้ว่าง่ายแล้วว่าอำลาแฟนคลับแฟนเพลงไปบอกเขาเจ้า
อำลาเนื้อ
อำลาเนื้อ
อืมแล้วบัดนี้ผมเคยซื้ออ่าหมูย่างไป เอาไปย่างเด้เป็นข้อหมูเนี่ย
อ่า
คือเขาจะประกาศขายน้ำคือจังเห็นเฮียนผมตัวเนาะ
อ่า อ่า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 
เออ เออมันมีน้องวัวแท้อย่างประมาณ
เออ อันเปิดท้ายรถเปิดเปิดท้ายรถแล่นมาติ
นั่นละ
อ่า
เขาเดี๋ยวก็รองน้ำรางน้ำฝนนั่นน่ะ
ผมก็เลยว่า <laughs> ว่าท่านโดดเอานั่นนี่มาผมก็เลยว่าบ้าอยากกินข้อหมูย่างเด้ว่าท่านตอนที่เป็นเนื้อน่ะเขาบ่เห็นเด้
อืม
ตอนสดๆน่ะพอเอาไปย่างแล้วบอดเอ
อ่า
มันเป็นหยัง
้ยเป็นหูโซโวเซล้มอยู่ก้อยเนี่ย
มันก็เป็นหูมัน
นั่น
หูเข็มไหม
เป็นหยัง
ว่ามันกินมามาหันนี่บ่
มันเป็นหยัง
หูเข็ม
เกมเฮ็ดหยัง
เขาฉีดยาหมูเลย
โอ้
นี่แหละผมก็เลยว่าเอ้าต่อไปนี่เนี่ยหมูหมูหรือเนื้อจ้ะ
กินสุก
เขาเล่ง
ต้องกินสุก
แล้วบัดนี้น้ำตลาดตะลี่นี่กับพิษแปลกขึ้นกันเนี่ย
อ่า
กลยุทธ์กับการค้าขาย เขาแล่นไปเห็นบ่ล่ะครับรถไปเนื้อวัวสดแม่นบ่ร้านนึงน่ะขาบักไงหอนต้นเด้
อ่า อ่า
แล่นไปอีกสิบกิโลห้าอ่าสิบกิโลสิบห้ากิโลไปฮอดมันวางได้จังบ่
อ่า
เนื้อวัวแท้เด้บัด ข่อยยังสงสัยอยู่พอลี่
อืม
ที่เขากินเมื่อวานนี่มันงัวปลอมหรืองัวแท้
เนาะ เนาะเสียงเสียงที่เขากินเขาบ่เขียนได้ไหม
แล่นไปอีกเขียงสามวันเลยบ่เนี่ย
เออ
เนื้อวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
เอายังมีร้อยเปอร์เซ็นต์อีก
ยังมีอีก
อันอันที่แล้วบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
สงสัยสิเป็นเนื้อวัวสามสิบเปอร์เซ็นต์
ผมแนะนำซะ
จ้าว่า
แต่ในนี้เราสิเลิก
จ้าจ้า
ถ้าสิเลิกก็เลิก
จ้า
หันมากินเนี่ย คอฟฟี่เสดิร์ด
นั่นละ
นี่ มองมันสิดีท้อง มองมันสิขับล้างสารพิษนี่
แมน
นี่มึงนี่ เห็นบ่นี่ กาแฟเสดิร์ดสมุนไพรเพื่อสุขภาพผสมถั่งเช่าเห็ดหลินจือโสมใบมะรุมเบต้ากุลแคน นี่แล้วก็ ขมิ้นชัน นี่เจียวกู้หลานสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติเกรดพรีเมียมเห็นบ่นี่
อืม
ส่วนผสมเดี๋ยวนี้
ยี่สมุนสูตรเข้มข้นยี่สิบเก้าชนิด
ส่วนผสม
เป็นกาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียมเข้มข้นหอมอร่อยทำให้ทานแล้วอิ่มนาน
นั่น
โดยใช้ทีมครีมเทียนจากน้ำมัน
อืม
รำข้าวให้คุณค่าอาหารธรรมชาติ
นั่นละ
โอลิซานอลแล้วก็ เนี่ยเห็นบ่เนี่ยไฟโตสเตอรอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
นั่น
นี่เด้
กาแฟเฮาเดี๋ยวนี้กาแฟ
คำ
เป็นสารต่อต้านอนุมูล
เฮาเดี๋ยวนี้
แมน
อิสระแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลเห็นบ่นี่แล้วก็
เข้าเจ้าบางคนก็ถามได้ว่า
นี่
อนุมูลอิสระคือหยัง
อหย่าง
ก็ผิวพรรณร่างกายเราเนี่ย
อนุมูล
เออกัน
อนุมูลเขาก็ว่าเป็น
อนุมูลต่อต้านอิสระคือคือหมายความว่า อ่า
ตัวตรงขึ้นมาเร่งไหม อันต่อต้านอนุมูลอิสระแต่ว่าบ่แม่นแต่ว่าเฮาก็คืออันนั้นซื่อๆแต่ว่าคือเข้าใจบ่
คือ เกี่ยว
คือร่างกายเฮานี่มันมันหลายอย่างหลายแนว
เฮากินอาหารแต่ละมื้อ
แต่ว่า บอกว่า เข้าใจบ่นี่ว่ากาแฟมันบ่แม่นยาเด้
แมนไม่ใช่ยารักษาโรค
กาแฟแต่ไม่ใช่ยารักษาโรค อ่า
นี่คือ โจทย์ตอบรับอยู่กับผู้พิสูจน์
แต่ว่าเอดส์มะเร็งเบาหวานรักษาบ่มีมันหายขาด เฮาบ่บ่ได้ว่าเฮาสิมารักษาเอดส์มะเร็งนี่นี่บ่แม่น
อืม บ่แมนบ่แมนอย่าไปอย่าว่ารักษา
นะครับแต่ว่านี่ก็คือนี่เห็นบ่นี่อันนี้นึงก็คือคอลลาเจน เป็นเส้นใหญ่ของโปรตีนชนิดหนึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของผิวหนัง
นั่น
ของผิวหนังคน
เออผิวหนังน่ะ
และ
นั่งกันนั่งก่อน
เส้นผมช่วยทำให้ผิวหนังเห็นบ่
นั่นนั่นแหละ
คงความเต่งตึง
นั่นแหละอนุมูล
ยืดหยุ่นเรียบเนียน
อนุมูลอิสระได้นี่
นะ
อ่า
แล้วก็อินูลินนี่ช่วยควบคุมน้ำหนักทำให้ไม่อ้วน
อืม อืม
ช่วยลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือดนี่เด้เห็นบ่นี่แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลศูนย์เปอร์เซ็นต์เห็นบ่นี่
นั่น จ้า
แล้วก็เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับเซลล์
นั่น
ช่วยบำรุงตับและบำรุงไตด้วยนี่
จ้า
นี่เห็นบ่นี่แล้วก็ช่วยบำรุงกระดูกและข้อบำรุงสายตาลดการเสื่อมของประสาทตานี่เด้ของจอประสาทตา
อืม
แล้วก็กาแฟเสด็จทานแล้ว เห็นบ่นี่ทานแล้วไม่อ้วนที่ทุกคนต้องลอง
อืม
ถือว่าเป็นตัวช่วยของการลดน้ำหนักอีกชนิดหนึ่ง
แมน ถูกต้อง
อ่าลดอาการหิวบ่อยทำให้อิ่มนานฟื้นฟูระบบลำไส้
ก็
ระบบถ่ายดีเห็นบ่นี่คือพระเอกมันเลย
ก็จัง ก็จังว่านี่แล้วเดี๋ยวเมื่อคืนนี่กินแก้วนึงอยู่บูดแม่นบ่ล่ะ
อ่า
เท่าบัดนี้เพราะท่านได้กินข้าวอยู่
โอ
อืม้
ผ่านมาอีกมื้อนึงแล้ว
ว่า
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยคืออยู่ได้ปานนั้นเดี๋ยวนี้
บ่อยากโฆษณาเกินจ้าแต่ว่าไปกินอันร้านนาอยู่ดอกว่า
อันนี้อ่าน
อ่า
จอดกินร้านนาอยู่
อันนี้อ่านให้อ่านให้พ่อใหญ่
เบาหวาน
จ้
แหลมฟังก่อน
กับท่านได้อันนี้คือเสดิร์ดคอฟฟี่กาแฟเส
า
ฮะ
ดิร์ด
อ่านให้พ่อใหญ่แหลม
นั่นล่ะ
สนใจติดต่อได้น้ำยายจืนก็ได้
ฟังไป
จ้าน้ำยาจืนกามาเบอร์โทรศูนย์แปดสองแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้า
เบอร์โทรเบอร์หยัง อ่า
เอามื้อนี้ก็ออกไป กองหนึ่งทางขอนแก่น้
โอ
อ่าผู้เก่าดิ
อ่า
ผู้เก่าดิแต่ว่า ไม่อีกผู้หนึ่ง คือผู้เก่าหมายความว่าโทรมาถามส่งกาแฟแน่ว่าซั่นเดี๋ยวสิส่งอันที่อยู่เบอร์โทรกับอันผู้สร้างให้ว่าซั่นเออพระเจ้าบ่ฮู้จักเบอร์โทรจะจืนเนาะ
อ่า
ได้กล่องนึงแล้วมื้อนี้
โอ
แล้วบัดนี้อันนี่แหละอยากบอกพี่บอกน้องว่าถ้าดื่มกาแฟเสดิร์ดแล้ว
้ อ่า
ถ้าผลตอบรับของท่านกรุณาบอกต่อ
แมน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 
อืมบอกต่อๆกันไปพี่น้อง
แซ่บแล้วก็บอกต่อ
จ้ะโอ้ยน้ำลายแตก
อืมนั่นว่าแล้วตัวโหดบ่ได้วะ
อัน คลิปอันไปกินบักม่วงอยู่เถียงหน้ามื้อนั้นโอ้ยสองมื้อเลยเด้
อ่า
สองมื้อ น้ำลายก็แตก
ช่องยายจื้นเดี๋ยวบ่บ่บ่เป็นธรรมดาเด้เอาอีหลีอันนี้คือเปรียบถึงว่าคนกดติดตามกับยอดคนดูไง
เจ้า จ้า
เอามาเทียบใส่กันช่องนี้บ่ต้องไปทราบว่าช่องนี้คือคนติดตามเป็นล้านก็มีคลิปเมืองหน่อยเมืองหลายคือแล้วแต่ความเหมาะสม
จ้า จ้า อืม
บัดนี้คลิปของยายจื้นนี่เฉลี่ยอืมสองหมื่นห้าแล้วแป๊บเดียว
สองหมื่นห้าหรอเมื่อวานสองเมื่อวานสองหมื่นสี่
สองหมื่นห้า บัดนี้คนเมืองตองเมืองดูป่ะนะมันหลักสองหมื่นหลักสองหมื่นหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกสองหมื่นสามหมื่นเมืองดูขนาดไอ้ปล่อยไฟนะไอ้ปล่อยไฟพี่ไส้นี่นะ
เก้า
ปล่อยไฟมาลัยพร
อืม
ไอ้ปล่อยไฟคนติดตามห้าแสนกว่าแล้วดิ
อืมอืม
อ่าเราก็นัดกันเรียบร้อยแล้วนัดกันวันที่ยี่สิบเก้า
จ้า แมน
ไปพ้อกันอยู่บ้านพระรามห้า
จ้า
ปะทะยายแหลมยายจืนแมวล่าผ้าเพื่อน
จ้า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันสาดเดี๋ยวน้อยขึ้นบ่ค่อยมี
อืม เอาเอาเดี๋ยวก็จะไปเบิ่งกันแนวกินเพิ่นเอามาฝากวางไว้อยู่ลัง
นี่ เห็นบ่ขนาดช่องไอ้ปล่อยไฟโอ้เอาเครื่องนี้บ่ค่อยไม่ขึ้นนี่ต้องมึงเครื่องนี้เดี๋ยว
อืม
นี่ของยายจืนช่องคนเมืองเป็นหมื่นมันบ่
น้องนุ่ง จ้า
อันนี้เทียบกันบ่บ่ได้เทียบไอ้นั่นพี่น้องครับคือมีแต่ไอ้ไส้ล่ะทีมงานยังไอ้ปล่อยไฟแล้วก็โอ้ยไปหาน้องหาน้องเป็นมือเนาะคุยกันเรื่อง
ครับ
YouTube นุ่มโจ
แมน
คนเมืองหลักพันแม่ไอ้ปล่อยไฟเห็นบ่นี่
เออ
เอาเมืองดูสามวันหนึ่งพัน
อืม
สามวันสามพัน
จ้า
นี่สี่วันก็มันเป็นมันเป็นช่วงตัวหรือเป็นเราได้
จ้า อันนี้อันนี้อันนี้ยายจื้นจะอยู่ประมาณเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงเป็นหมื่น
คลิปความ เคลื่อนไหว อ่า นั่น แสดงว่าคนติดตามบ่ธรรมดา
จ้า
ยายจืนเดี๋ยวไอ้เราไปหาเราคนอีกเมืองไรคือเรา
แมน
ไปหายายแหลมยายจืนนี่ความเรื่องเล่าของ
จ้า
เป็นความเป็นสาวน้อยเพียนแพงความเป็นยายแหลมยายจืน
จ้า จ้า
เดี๋ยวไปพ้อกันนะเอาคลิปนี้เอาสำนันตัว
เอา เอาซ้ำนี้ก่อน
ครับสวีรัตสวัสดีครับ
เกิน จ้าสิไปเบิ่งอันเขาเจ้าเอาอาหารโอ้เอานักกิน
ไปเบิ่ง
เอามาวางไว้ร่างนั่นบ่ท่านไปฮู้บ่ท่านได้เห็นอันว่าเป็นจังไดแล้วบัดนี้มันยั่งหรือบ่ยั่งโอ้ยไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งยั่งบ่บุญนี่อืมพาลูกพาเต้าพาน้องพาลุงไปหามีแหลมก็บ่เห็นจักจะใส่มีแหลมก็ได้ยายจืนโอ้ยยั่งอยู่ยั่งอยู่เอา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 ไว้ซ้ำนี้สักก่อนคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปสิแม่นอีหยังนั่นให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจแม่ยายจื้นขอบคุณขอบคุณกับแฟนเพลงที่เพิ่นให้กำลังใจอยู่เรื่อยมาอ่ะขอบคุณและสวัสดีจ้า